อ่ะเริ่ม
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าอาหารเมนูแรกของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากวิทยากรชื่อดังนะครับจากสายการบินไทยนะครับคุณโอมี่ครับ
สันใน
ขอช้อน
อยู่กับโอมี่ที่ ร้าน ร้านอะไรวะ
คัตสึคิง
ร้าน ขอจบการรายการเท่านี้ค่ะบาย
เอาใหม่
เอาไว้ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
กินก่อนเดี๋ยว
จนมารคนนี้ครับ
โอ้ยอีดอก
อ่ะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปทำอะไรไม่รู้ เอา
โอ้ยงา น้ำมันงาสลัดงามา
อ๋อใส่สลัด ใส่สลัดปะ
ใช่เหรอบอลลูน
เขาไม่ได้เขียน
ไม่ใช่กับของบอลลูน
<laughs> จะใส่ไปแล้ว
ของบอลลูนมันแบบกินได้เลยนะ
ผมมีอะไรวะแกงกะหรี่
น่ากินเนาะแต่ว่าเขาไม่ชอบกินแกงกะหรี่
เออไม่ชอบเหมือนกัน โก้พาไปกินวันนั้นรู้สึกแบบเราสั่งสปาเกตตี้อ่ะซึ่งมันห่วยแตกมากเออ
ไม่พี่เกมไม่ได้กิน
ไม่ชอบกินแกงกะหรี่ไง
ไม่กินแกงกะหรี่เลยสั่งอย่างอื่น
สั่งอะไรไหมสั่งสปาเกตตี้
ไปกินโคโค่มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเปิดลด50%ไปตั้งแต่เที่ยงใช่ไหมได้กี่โมงบ่าย 2อ่ะ
ผมอยากชิมว่าแกงกะหรี่
เราอยากจะตั้งกล้องไว้จริง
ชิมยังไง คิดถึง คิดถึงอินเดียเลยอ่ะ
อันนี้มันแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะ
มันดีกว่าอินเดียเยอะนะ
เห็นหน้าอมชัดมากอ่ะ
อะไร
เรียลิตี้มาก
แบบว่า
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชื่อร้านอะไรนะ
คาโบเต็ก
ชั้น 7ใช่ป่ะ
ชั้น 6ฝั่งดีเซนอยู่ตรงข้ามกินโน
อ๋อ
ใช่ไหมกินโนว่า
คุณเห็นความสุขไหม
โอ้แอบถ่ายไว้อาจจะไปตัดต่อแกล้งคน
กินเยอะอะสักวันอยากจะไปกินโคโบวามันมีร้าน
อูมามิไหม
มันมีร้านชั้น 6
อะไรนะ
ตรงแถวนั้นตรงนั้นผมปะ
อูมามิไหมครับ
เป็นร้านอาหารแบบ เป็นร้านอาหารร้านข้างนอกเป็นเหมือน
อร่อย
pub and restaurant มีดนตรีสดเล่นด้วยแล้วข้างนอกเป็นระเบียง outdoor เปิดข้างนอกได้
คุณโอมี่คะ รสชาติอาหารของร้านเราเป็นไง
ร้านอาหารแล้วมีระเบียงออกมาข้างนอก
อูมามิค่ะ
ผ่านไหมคะ
ผ่าน
เราไม่ผ่านดิ
ให้คะแนนกี่ดาวดีครับ
ไม่ผ่าน
กี่ดาวคะ
กูโดนทุบอ่ะ
กี่ดาวครับกี่ดาว
10ค่ะ10นะคะ
เต็ม
เต็มพันเหรอ
เต็มเท่าไหร่
กินเลยเดี๋ยวบอลลูนขอบช้อนหน่อย
เอ้า
อ้าว ก็ให้ไปแล้วนี่
ให้ไปแล้วไม่เหรอ ไม่ได้เว้ยเอาเลย
เอาของเราแม้แต่เราเลียไปแล้วอ่ะ
ไม่รังเกียจเนี่ย
เออ
เกียร์ที่นี่คือชื่อว่าอะไรนะ
The Circle
แต่พวกคนยังรังเกียจอย่างนี้
เฮ้ยขอบคุณมากครับเป็นคนที่ดีมากเลย
Circle ราชพฤกษ์มันมีอีกที่นึงนะแต่ไม่รู้ที่ไหนเออแต่ในที่นี่ที่แรกมั้ง
ตกลงไปลองคาราโอเกะไปตะลุยกิน
ไปลองคาราโอเกะเถอะกินไม่ไหวมั้งพักนิดนึงแล้วค่อย
ไปไหนอ่ะ
กินตอนเย็นเค้ก
ไปกินอีกรอบเหรอเอาไปกินเค้กอะเหรอ
ไปลองคาราโอเกะแล้วค่อยไปกินเค้กดีกว่า ใกล้กันไหมวะ
เฮ้ยเย็นนี้พี่ปั๊บนัดพี่ทุ่มหนึ่ง
อะไรนะ
แฟนวิวอ่ะนัดพี่ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง ทำไมคนนัดเย็นจังวะ
เพราะว่าเร็วกว่านี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกนัดดึกๆอ่ะ นัดดึกๆกันดีละเราจะได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนๆนานหน่อย
จานเล็ก
ที่เดิมมันสยาม
เต้น MK เต้น MK
เราสั่งไปแล้วใช่ปะ
ไม่เดี๋ยวก็ไปใส่
เฮ้ยมีตะเกียงอาลาดินด้วยเหรอ
นี่ไง
เย่ เย่ใช่ไหมเย่
ถูออกมาเป็นใครวะ บอลลูน
ถูออกมาเป็นร่างผสมระหว่างโอมกับบอลลูน
ถูก่อน
นี่ไง โอมีโอมีโอมี
อสูรร้อย น่ากลัว
ไอ้น้อย
ไม่ได้เด็กหรอก
เดี๋ยวลองบอลลูนได้ไหม บอลลูนบอลลูนบอลลูน
ยังเล่นอีกอ่ะ
เด็ก
มีเล่นได้
เดี๋ยวไม่ยอมเดี๋ยวไม่ยอมกัน
คือเล่นกัน
เขากำลังทำ